มึงน้ำป่าไหลหลากพี่น้อง ท่วมรถท่วมทิ้งหน้าเบิดแล้ว ท่วมเบิดแล้วครับนี่ มุ้ยมองสีไว้แล้วครับมุ้ยมองสีไว้แล้ว เบิ่งเอาพี่น้อง ฝนตกน้ำป่าไหลหลาก ท่วมเบิดแล้วครับ สระก็ล้นแล้ว สระก็ล้นแล้วตกชั่วโมงหนึ่งครับ พายุตาลิม ตาลิมไม่ดีหรอครับเนี่ยจนลืมตาบ่ขึ้น ครับ น้ำล้นเบิดแล้ว น้ำล้นไม่รู้จะล้นยังไงแล้วสะคอยครับ แตกเบิด แตกเอาเบิดนะครับป่า พาพี่น้องมาเบิ่งเลยครับ น้ำป่าไหลหลาก โอ้แห้งครับแห้ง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  ครับ ล้นสาหน่อยนั่นล้นทีบล้นแดนเบิดแล้วครับ นี่ก็ล้นมาแล้วล้นมาแล้วล้นหมดแล้วครับ นี่มองสิไว้แล้วครับ ล้นสาล้นหวยล้นน้องล้นคลองเบิดแล้วครับตกหนึ่งชั่วโมงเต็ม เบิ่งสภาพครับ ครับแล้วครับ โชคดีนะครับไม่ได้เอารถปิกอัพมาเมื่อนี้ เอารถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์มาครับ